เนี่ยมันแลบลิ้นล้อเลียนให้เรายิงมันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมายิงมันวันนี้ มันแลบลิ้นล้อเลียนเรานะผมว่าให้เรายิงมันครับผมจัดไปเลยครับผมแบบนี้จัดไปเลยเป็ดหงายท้องเลยครับผม <laughs> อืมก็สนุกสนานดีนะครับผม สวัสดีครับวันนี้พี่เล็กมีของเล่นใหม่จะมารีวิวให้ดูกันอีกแล้วก่อนอื่นพี่เล็กก็ต้องขออธิบายเรื่องปืนของเล่นกระสุนโฟมนิดนึงครับสำหรับปืนของเล่นที่ยิงกระสุนโฟมเขาออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการเล่นปืนแต่ไม่เน้นความเร็วหรือความแรงของกระสุนอย่างที่พี่เล็กเคยบอกอยู่บ่อยๆว่าถ้าโดนตัวไม่เจ็บขอแค่อย่าเล็งใส่หน้าใส่ตากันมีไว้เล่นในบ้านเป็นกิจกรรมสนุกสนานภายในครอบครัวและน้องๆหนูๆยังได้ฝึกความคุ้นชินในการใช้อาวุธให้ปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็นปืนลูกโม่อัดลมยิงกระสุนโฟมอ่ามาดูกันเลยครับว่าในกล่องเขาให้อะไรกันมาบ้างอย่างแรกที่เห็นเลยนะครับโอ้โหจะเป็นซองปืนนะครับแบบนี้ซองพกนั่นเองจะเป็นหนังนะครับผมเป็นหนังแบบนี้นะนี่ตามนี้เลยครับผมด้านหลังของซองก็จะมีที่ให้ร้อยเข็มขัดด้วยตรงนี้ก็จะเป็นเป๊กกระดุมครับเอาไว้รัดปืนนะครับผมในแบบนี้นี่ครับซองปืนด้านในก็เป็นประมาณนี้เลยครับ ด้านในก็เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับผมนี่ตรงนี้ก็เป็นรูทะลุออกมาแบบนี้นะซองนี้อาจจะไว้ใช้กับปืนที่มีลำกล้องที่ยาวขึ้นได้นะครับเพราะว่าเขาจะมีรูทะลุถึงกันแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นเป้ากระดาษครับนี่แบบนี้เลยเป้ากระดาษนะครับผมเนี่ยมันแลบลิ้นล้อเลียนให้เรายิงมันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมายิงมันวันนี้ตัวนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันตัวอะไรนะครับผมว่ามันเป็นเป็ดหรือไก่นะครับผมถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่เล็กทีแล้วก็จะมีเป็นฐานพลาสติกนะครับสำหรับตั้งเป้านั่นเองนะครับผมนี่ครับก็ง่ายๆเลยครับแล้วก็เอาเป้านะครับไอตัวที่มันแลบลิ้นใส่เรานี่ตั้งอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้เลยครับนี่โอ้โห ลูกโม่รุ่นนี้ให้กระสุนมาจุใจเลยนะครับสองชุดหนึ่งชุดมีสิบสองนัดได้ไปสองชุดเลยครับยี่สิบสี่นัดใช้เป็นแบบเดียวกันขนาดเดียวกันเท่ากันเลยครับกับตัวลูกโม่จุดสามห้าเจ็ดที่เคยทำคลิปรีวิวออกไปก่อนหน้านี้สามารถใช้ด้วยกันได้เลยแต่ตัวนั้นถ้าพี่เล็กจำไม่ผิดตัวนั้นจะแถมกระสุนแค่ชุดเดียวสิบสองนัดนะครับตัวนี้ได้สองชุดเลยคุ้มนี่ครับผมแล้วก็จะเป็นตัวปืนลูกโม่เลยครับรุ่นนี้ก็มีโม่สำรองมาให้ด้วยครับเท่ากับว่ารุ่นนี้จะได้โม่ไปสองอันเลยสำหรับตัวนี้ขนาดลำกล้องประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับหรือ สองจุดห้า นิ้ว body ทั้งหมดเป็นพลาสติกนะครับรวมทั้งด้ามตรงนี้ด้วยในส่วนของสีน้ำตาลตรงนี้นะครับเขาทำเลียนแบบมาคล้ายๆกับเอ่อเป็นด้ามไม้ประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยก็จะมียิงตัวหนังสือข้างปืนมาเลยนะครับว่า ZP ห้า Smith and Wesson นะครับโอ้โหสำหรับตัวหนังสือก็ยิงมาทั้งสองด้านเลยครับทั้งซ้ายและขวานะครับผมพี่เล็กมือใหญ่ๆก็ประมาณนี้เลยครับผมก็ถือว่าโอเคนะส่วนในกล่องนี้ก็จะเป็นสีดำเขียวแบบนี้เลยนะครับผมก็คือตัวปืนเป็นสีดำนะครับด้ามเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับรายละเอียดในกล่องเหมือนกันนะครับรุ่นนี้จะมีเข้ามาให้เลือกทั้งหมดสามสีแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งครับเป็นสีขาวเทานะครับด้ามเป็นสีเทาลูกโม่ก็เป็นสีเทานะครับผมรายละเอียดทุกอย่างเหมือนกันครับตัวหนังสือยิงมาสองด้านเหมือนกันเลยทั้งสามสีนะครับผมก็แล้วแต่คนชอบครับชอบสีอะไรก็จัดไปนะครับนี่ครับจะมีขาวเทามีดำเขียวนะครับผมดำเขียวก็สวยนะแล้วก็จะมีดำน้ำตาลนะครับผมสำหรับของแถมและอุปกรณ์ในกล่องทุกสี มีมาให้เหมือนกันหมดเลยครับ ต่างกันที่สีของตัวปืนเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูเวลาที่เราเอาปืนพกเข้าไปในซองแบบนี้ครับผม แล้วก็ใส่ตัวรัดเข้าไปครับ ติดเป๊กกระดุมเข้าไป โอ้โห ก็ดูเท่ดูเฟี้ยวดูหล่อไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับผม นี่ตัวนี้ก็เป็นที่ร้อยเข็มขัดนะเวลาที่เราน้องๆหนูๆนะครับพกติดเอวเล่นๆนะครับเราจะดึงปืนมาใช้งานก็ปลดเป๊กกระดุมตัวนี้ครับ ดึงปืนออกมาใช้งานได้เลยนะครับผม โอ้โห มีซองพกมาให้ด้วยอย่างเฟี้ยว ระบบการยิงของรุ่นนี้นะครับ เป็นแบบซิงเกิลนะครับ ก็คือว่าต้องง้างนกทุกครั้งในการยิงนะครับ เช่นเดียวกันกับตัว สามห้าเจ็ดลำกล้องสามนิ้วครึ่ง ตัวนั้นก็ต้องง้างนกยิงทุกครั้งเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยก็ต้องง้างนกเพื่ออัดลมนั่นเอง แล้วก็ยิงนะแบบนี้เลยทุกนัดนะครับผมแบบนี้ นี่เวลาที่เราง้างนกนะครับ โม่มันก็จะหมุนเพื่อเป็นการเปลี่ยนกระสุนใหม่เข้าตรงช่องรังเพลิงทุกครั้งอ่ะมาดูรายละเอียดของตัวปืนนิดนึงครับนี่เขาก็ทำด้ามมาแบบนี้เลยนะผมนี่อย่างนี้เลยนะครับนี่โอ้โห นะครับผมนี่ กล้องนะครับผมฝั่งนี้ก็เป็นแบบนี้เลยครับนี่แบบนี้ครับผมนี่ อย่างที่บอกนะสำหรับรุ่นนี้ครับมีโม่สำรองมาให้ครับ ก็คือว่าซื้อปืนหนึ่งกระบอกได้โม่สองอันเลยนะผมเวลาที่เราจะเปิดโม่เราก็เปิดตรงนี้ครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้เปิดโม่ออกด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะออกแนวคลาสสิกนิดนึงก็คือว่าเวลาที่เราปลดปุ๊บเนี่ยมันจะหักลำออกมาอย่างนี้เลยนะผมเราก็เปิดตรงนี้เลยครับ เปิดเลื่อนไปด้านหน้า แบบนี้เลยครับโอ้โหนี่มันหักให้แบบนี้เลยนะผมก็ดูคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมมันก็จะมีตัวนี้ล็อกโม่ไว้ครับนี่เดือยเล็กๆตรงนี้นะครับแล้วก็ขยับนิดนึงครับขยับนิดนึงเพื่อให้มันหลุดจากเดือยครับแล้วก็ดึงออกมาครับผมแล้วก็เอามาบรรจุกระสุนนะครับนี่ครับแล้วก็บรรจุกระสุนเข้าด้านหน้าโม่มันแบบนี้ครับกดเข้าไปแบบนี้เลยครับผมนี่ใส่เข้าไปเลยนะครับผม นี่ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ได้หกนัดนะครับผม นี่แบบนี้เลยครับหกนัดแล้วแล้วก็ใส่เข้าไปตรงแกนโม่เลยครับใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็กดลงไปนิดนึงครับให้มันล็อกกับเดือยตัวนี้ครับผม นี่แบบนี้ครับแล้วเราก็หักขึ้นมาแบบนี้กดเลยมันก็จะล็อกอัตโนมัติให้นะครับผมทีนี้มาดูน้ำหนักตอนที่ยังไม่ได้บรรจุกระสุนกันครับมาดูน้ำหนักครับเฉพาะปืนเปล่านะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากรัมนะครับความยาวตัวปืนประมาณแปดนิ้วครับนี่วัดถึงตรงนี้นะประมาณแปดนิ้วครับผมความสูงของตัวปืนก็อยู่ที่ประมาณหกนิ้วครับนัดที่หนึ่งจัดไปนะครับผมลองดูแบบนี้นะครับผมสี่สิบแปดจุดแปด นัดที่สอง สี่สิบเจ็ดจุดห้า นัดที่สาม สามสิบเก้าจุดศูนย์ นัดที่สี่ สี่สิบสองจุดสาม นัดที่ห้า สี่สิบจุดสาม นัดที่หกครับ สี่สิบจุดสาม ฟุตต่อวินาทีนะครับความเร็วของหัวกระสุนโฟมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความแน่นความกระชับของหัวกระสุนโฟมแต่ละนัดด้วยนะครับแต่ละนัดความแน่นความกระชับไม่เท่ากันนะครับผมในส่วนของระยะยิงไกลนะครับปืนรุ่นนี้นะใช้กระสุนโฟมแบบนี้นะครับพี่เล็กทดสอบแล้วก็ได้อยู่ประมาณสิบเมตรได้นะครับผมปืนของเล่นกระสุนโฟมพวกนี้เราไม่ได้เน้นความแรงความเร็วหรือยิงไกลอะไรมากมายนะครับเอาไว้ยิงเป้าเล่น สนุกสนานขำๆในบ้านกันครับเวลาโดนตัวไม่เจ็บนะครับกระสุนพวกนี้นะเนี่ยมันจะเป็นกระสุนโฟมแบบนี้นะครับหัวก็เป็นพลาสติกเบาๆนะครับผมเน้นย้ำแค่อย่าเล็งใส่หน้าใส่ตากันนะครับหมุดตรงที่อยู่ด้ามปืนนะครับตรงนี้เป็นหมุดสีทองนะครับเขาจะเขียนเป็นตัวเล็กๆไว้ในหมุดนี้ครับคำว่า Colt Firearm นะครับผมโอ้โหเนี่ยครับเป็นหมุดสีทองทั้งสองฝั่งเลยนะผมทั้งซ้ายและขวานะครับอืมนะครับก็ถือว่าเขาเก็บรายละเอียดมาค่อนข้างที่จะดีนะครับมิติก็ค่อนข้างที่จะสมจริงนะครับสวยงามดีทีนี้เราจะมายิงน้องเป็ดครับมันแลบลิ้นล้อเลียนเรานะผมว่าให้เรายิงมันครับผมจัดไปเลยครับผมแบบนี้จัดไปเลยเป็ดหงายท้องเลยครับผม <laughs> อืมก็สนุกสนานดีนะผมคือของแบบนี้อย่างที่พี่เล็กบอกนะครับก็เป็นกิจกรรมร่วมสนุกกันในครอบครัวระหว่างคุณพ่อคุณแม่คุณลูกกันได้นะสำหรับปืนของเล่นกระสุนโฟมพวกนี้นะครับมันไม่อันตรายนะครับมันเบานะครับเป็นกระสุนโฟมแบบนี้นี่ครับผมนี่แบบนี้เป็นหัวพลาสติกเบาๆนะครับผมโดนตัวไม่เจ็บนะขอแค่ไม่เล็งใส่หน้าใส่ตากันอันแน่มันยังแลบลิ้นหลอกแล้วอีกนะผมมันล้อเลียนนะเดี๋ยวจัดไปอีกหนึ่งนัดนี่หงายท้องไปเลยนะผมเออพูดถึงยิงเป็ดนะพี่เล็กไม่รู้ว่าน้องๆหนูบางคนเกิดทันไหมครับสมัยเป็นเกมเอ่อ Family เกมจอยสติ๊กสมัยก่อนครับเป็นเกมยิงเป็ดนะนะมันก็จะมีปืนแล้วก็ต่อสายเข้ากับเครื่องเล่นนะครับผมแล้วก็ยิงเป็ดที่มันบินออกมาจากในป่านะครับคือมันจะมีหมาตัวหนึ่งหมาที่เราเลี้ยงอ่ะไปไล่เป็ดเป็ดมันก็จะบินออกมาจากในป่าแล้วเราก็ใช้ปืน ที่มันต่อสายเข้ากับเครื่องเกมแล้วก็ยิงยิงยิงเป็ดนะครับผมใครเกิดทันมั่งเม้นมาบอกพี่เล็กหน่อยก็เอาไว้ยิงสนุกเล่นๆขำๆในบ้านกันครับวัสดุเท่าที่พี่เล็กมองดูนะเป็นพลาสติกเกรดดีใช้ได้เลยนะครับผมไม่ใช่พลาสติกเกรดป้องแป้งอะไรนะเท่าที่พี่เล็กดูจากผิวสัมผัสดูจากเนื้อพลาสติกเขาแล้วนะครับผมรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมดสามสีนะครับก็จะมีสีดำน้ำตาลดำเขียวนะครับผมแล้วก็ขาวเทานะครับผมนี่ก็เป็นขาวเทานะผมแบบนี้เลยนะครับผม นี่อืมก็สวยงามนะครับแล้วแต่คนชอบนะตัวนี้ก็จะเป็นดำเขียวนะผมนี่เขียวแบบนี้เลยนะผมนี่ แบบนี้เลยนะครับผมนี่มีอ่าร่องนิ้วด้วยนะครับทำให้จับแล้วกระชับมากขึ้นนะมันจะรับกับร่องนิ้วเราพอดีเลยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมมันมีซองปืนมาให้ด้วยครับผมเอออย่างเฟี้ยวเลยมีซองปืนด้วยใส่เข้าไปแบบนี้ครับผมแล้วเราก็เอาร้อยกับเข็มขัดนะสมัยพี่เล็กเป็นเด็กนะมีแบบนี้พี่เล็กพกติดเอวทั้งวันนะอยู่บ้านบอกเลยครับผมพี่เล็กเป็นคนที่ชอบเล่นปืนมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับแต่สมัยพี่เล็กเป็นเด็กของเล่นพวกนี้มันยังไม่มีนะพวกเป็นยิงกระสุนโฟมเป็นบีบีกันเป็นแบงกันอะไรยังไม่มีนะครับสมัยก่อนเนี่ยอย่างเก่งก็เป็นปืนแก๊ปครับเป็นแก๊ปวงสีแดงๆนะครับผมเมื่อก่อนไม่มีของเล่นแบบนี้นะครับส่วนคลิปหน้าพี่เล็กจะมีของเล่นอะไรมารีวิวให้ดูกันอีกอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม